และวันนี้ผมจะกลับมาเล่นแมป I Wanna Test The Game ท่านผู้ชม ซึ่งเมื่อวานเนี่ยต้องบอกเลยนะฮะว่าผมเนี่ยได้ทำการมาเล่นแล้วหนึ่งรอบ คือแม่งเล่นโคตรยาก แต่วันนี้เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าเรานั้นมาเอาจริงนะท่านผู้ชม โอเคไม่ว่าเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะ มาแล้วผมกลับมากับความทรมาน ซึ่งรอบนี้เราจะชนะให้ได้ และแน่นอนว่าผมเป็นละ อืม ตรงนี้คือทำอะไรผมไม่ได้แล้วไง อืม อืม มาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ โอเค เกมเมื่อกี้เนี่ยเหมือนว่าจะแก้มือ <chuckles> จะบอกว่าผิดพลาดนิดนึงท่านผู้ชม เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไม่เป็นไรเรายังมีโอกาสอีกหลายรอบนั่นเองนะฮะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าโอกาสเนี่ยไม่ได้มีบ่อยๆนั่นเอง โอเคเมื่อกี้ก็ผิดพลาดเหมือนกันท่านผู้ชมไม่เป็นไร เราเอาใหม่ได้ เราเอาใหม่ได้เสมอนะฮะ อืมรอบเมื่อกี้ก็ผิดพลาดเหมือนกัน อืม อืม เกือบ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  อา โอเค อืม โอเค โอเค เอ้ย อุ้ย มาดิ อุ้ย มาดิ ในที่สุดผ่านแล้ว เรามาเซฟกันดีกว่า คือผมได้ไปศึกษาวิธีการลงแมปนี้มาอย่างโชกโชน จนในวันนี้เนี่ย ผมคิดว่าเรานั้นมีโอกาสที่จะผ่านได้ด้วยดี คาดว่า อืม อืม ไม่เป็นไร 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 เราเอาใหม่ได้ เพราะว่าเราเนี่ยเซฟจุดเกิดไว้ที่เรียบร้อยแล้วนั่นเอง อืม ไม่ได้กิน ไม่ได้กินนะ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวกูต้องไปยังไงวะ มีเพลงให้ฟังด้วย <chuckles> มีเพลงให้ฟังด้วย อืม กูไม่อยากฟังเพลงอีกหนึ่งรอบ อืม อืม ผมว่าเราน่าจะต้องกระโดดให้ดีที่สุดนั่นเอง คือ อืม ดีที่สุด ไม่เป็นไร เรายังไม่โดนเสียงเพลง <chuckles> เพลงแม่งโคตรนานอ่ะ อืม ได้อยู่ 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 เฮ้ย ตรงนี้ ตรงนี้ อา กูเกือบ กูเกือบ อืม ค่อยๆกระเถิบไป อา <chuckles> กู กูจะผ่านยังไงวะเนี่ย <chuckles> มาเอาไปให้ได้ ไปให้ได้ อืม ไปๆค่อยๆกระเถิบ ค่อยๆกระเถิบ อา โอเค โอเค อีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่ง โอ้ย ชาตินี้ชาติไหนเมื่อไหร่จะผ่าน นี่ก็แค่ด่านสองใช่ไหม นี่ก็แค่ด่าน เอ้ยเอ้ยมามามา อืมเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป คือมันกลับเร็วชิบหายอะ แม่งกลับโคตรเร็ว ไอ้ชีวิตนี้ชีวิตไหนเมื่อไรเราจะผ่าน เฮ้ยผมผ่านได้รอบนี้เราจริงรอบนี้เอาจริง กูโดนแค่เฉียด <laughs> เอาจริงใช่ไหม ไม่ สลาย เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ยเราเนี่ยทำได้ เราเนี่ยทำได้อยู่แล้ว ซึ่ง อืม Come back <laughs> อ้ายกี่รอบรอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยไม่ได้นับเลยว่ะ ไม่รู้ว่ารอบที่เท่าไหร่แล้วแต่รู้สึกได้ว่า อืม <laughs> เออในที่สุดกู save เลยกูผ่านแล้ว อืม so easy มากคือ coming อะไรเพลงเพราะดีว่ะเอออยากกลับไปฟังอีกนะแต่ว่ากูกลัวเหมือนกันอันนี้คือเขาให้เราทำอะไร เออเขาบอกว่าให้เราเนี่ยยิงปืนใส่ enemy นั่นเอง อืม can you use the shop the purchase weapon item the upgrade อ่านี่นี่นี่ แต่นี่ใช่ไหมอ่า นี่คือปืนนะให้เราเนี่ยต่อสู้ไอ้พวกนี้ สู้ใช่ไหม เอาชิบหายแล้วเดี๋ยวคือ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย คือผมไม่จำเป็นจะต้องสู้กับไอ้พวกนี้ได้ก็ได้ใช่ปะ คือกูจำเป็นไหมเนี่ย <laughs> กูจำเป็นจะต้องสู้กับไอ้พวกนี้ไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ ยิงไปอืมยิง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  ยิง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  ยิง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 ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหาย อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา เดี๋ยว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 อืมกระโดดสอง คือกูต้องยิงใช่ไหมคือไม่ยิงแล้วกันนะไม่ไม่ไม่ยิงแล้วกัน อืม <laughs> คือมันยากขนาดนี้เลยเหรอทำไมกูดูคลิปมันดูง่ายจังวะเอ้ยเอ้ย อ๋ออันนี้มันเป็น ยังไงวะ กูจะต้องเอาชนะมึงยังไง Obby Killer อืมโอเค Obby Killer โอเคเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อืมคือกูต้องยิงมันใช่ไหม <laughs> ไอ้นิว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 สั่งได้ไหม อืมยิงไปยิงไป ยิงไปยิงไป ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ยิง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  อืม กระโดดขึ้นมา เรียบร้อยกู กูผ่านยังไงล่ะทีนี้ ทำไมเห็นคน อื่น คนอื่นเขาผ่านง่ายจัง แต่ทำไมกูดูลำบากลำบนในท้องเล่ง ไอ้ Obby Killer มึงเจอกู อืม ยิงแม่ง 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 ตาย โดน อืม โดนไปหนึ่ง โดนไปสอง ตัวที่สอง ยิงก่อน ยิงก่อน โอ้โห แล้วยิงอย่างยาก คือแบบว่าแม่ง แล้วแม่งตามเราไวด้วย อื้อฮือ ผมไม่รู้อะว่าเราเนี่ยจะต้องยิงไอ้ Obby Killer หรือเปล่า แต่กูยิงไปก่อน อืม ยิงไป เอาสักตัวหนึ่ง เอาสักตัวหนึ่ง ไปเลย ไปเลย ตัวเดียว ตัวเดียวพอ ตัวเดียวพอ กูผ่านยังไงวะเนี่ย คือต้องคิว Obby Killer ก่อนเนาะ ต้องฆ่า Obby Killer ก่อนเนาะ แล้วคือมันยังถึกเลยทุกคน เดี๋ยวกู กูยืนบนนี้ได้ปะ เออ ยืนได้ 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 อืม โดดมานี่ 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 มึงโหดไป มึงโหดไป เอาจริงๆ ประมาณนี้ ประมาณนี้ อืม ประมาณได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ อืม ยิง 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 เออ ทีละตัว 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 เล็งไป เล็งไป โอ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ อืม ตาย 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 ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว พอมันมาใกล้แล้วมันสู้ยากว่ะทุกคน คือทางนี้ ทางนี้ อืม ทางนี้ ทางนี้ อืม มาได้อยู่ ได้อยู่ อ่า โอเค จุ๊ก เฮ้ย เฮ้ย มันใกล้แล้ว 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 อ่า อันนี้คือเราเนี่ย ไปได้ยังอะ กูยิงมันตั้งนานเพื่ออะไรวะ กูไม่เข้าใจ มา รอบนี้แหละ อืม โอเค เอาใหม่ กูไปเร็วเลยแล้วกันนะ เรารีบเร่ง <chuckles> ไปยังไงวะ ไปยังไงวะ เฮ้ย โอ้โห คือตรงเนี้ยไปยังไงวะ คือไปยังไง <chuckles> คือไปยังไง หรือว่าผมเนี่ยจะต้อง อื้อหือ ไปยังไงวะ กูไปยังไงเนี่ย โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พักความหัวร้อนไว้เพียงเท่านี้ เพราะว่าผมนั้นไม่ไหวแล้ว แม่งหัวร้อนชิบหาย และไม่รู้ด้วยว่ามันผ่านยังไง <chuckles> สำหรับใครที่รู้ว่ามันผ่านยังไงเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะฮะ สำหรับวันนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ